ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ช่องครอบครัวแนวท่านก็ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งดนนะครับ มื้อนี้ก็จะ พามาเบิ่ง ว่าเป็นหยังครับ สาเหตุที่บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งโดนโดนครับ มาเบิ่งกันครับ เป็นจั่งใด นี่ครับ ปัญหาแรกครับ ทางลงนา ทางเข้าบริษัทมืดผมครับ ก็คือ มี การก่อสร้างฝายจากฝั่งพุ้นนะครับ พอดี เพิ่นสร้างบ่ทันแล้ว แล้วก็การระบายน้ำก็ระบายบ่ทันครับ บาดนี้น้ำท่วมมันระบายบ่ทัน เพิ่นก็เลยต้องมา ขุดทางเข้านาผมเนี่ยครับ ทางเข้าบริษัทมืดผมนี่ เพื่อเป็นทางระบายน้ำนะครับ ก็เละคือเห็นนี่แหละครับ นะครับ ตอนนี้คือสภาพหลังจากน้ำลดได้ 2 มื้อนะครับ ทางพุ้นก็จะเห็นได้ว่าเป็นบริเวณที่ก่อสร้างฝายนะครับ แต่ว่ามาเบิ่งพื้นที่ ทางเข้าบริษัทมืดผมครับพี่น้องครับ ท่านจะเห็นได้ว่ามีมวลน้ำนะครับ เป็นทางน้ำไหล เป็น ทางที่เพิ่นขุดบายพาสน้ำมานะครับ ก็จะเห็นว่าตรงนี้ น้ำกัดเซาะไป พังหมดแล้วนะครับ มาเบิ่งที่นาผมครับ ที่นาผมกะที่จริงข้าวกะกำลังงามนะครับ น้ำ ฝนเที่ยวท่วมลงมา ฝนตกลงมาหลาย น้ำท่วมอยู่เลยครับ บาดนี้ท่วมอยู่ขังอยู่ 4-5 มื้อก็สภาพก็คือเห็นนี่แหละครับ แล้วมันเป็นทางที่น้ำไหลผ่านนะครับ มันก็เลยสภาพเป็นแบบนี้แหละครับ นี่คือสภาพฟืนผมนะครับ พี่น้องครับ เตาซุปเปอร์ซันตัวที่ผมปรับปรุงแล้วเนี่ยครับ ก็สภาพก็ คือเห็นเลยครับ เพราะว่าบ่ได้เผาถ่านให้พี่น้อง เบิ่งแล้วก็บ่ได้มีการเผา ทีนี้ ข้อเสียของถังก็คือ ถ้าเรามีการเผาแล้วเราบ่ได้เผาเรื่อยๆเนี่ยครับ ก็สนิมก็จะกิน เพราะว่ามันมีความชื้นนะครับ ไปกัดเหล็ก เพราะว่า สารที่เขาเคลือบมานะครับ ก็คือมันโดนความร้อนมันเผาไปนะครับ ก็จะเป็นสนิมในนะครับ เนี่ยครับ เบิ่งกองฟืนผมครับที่นี่ นี่คือบริษัทมืดผมนะครับ เพราะว่าก็บ่ได้เผา มาสักระยะหนึ่ง ฝนเที่ยวตกครับพี่น้องครับ ตกดีขนาด สกลนคร บ่อึดน้ำนะครับ เนี่ยครับ น้ำตรงนั้นยังไหลอยู่บ่เซานะครับ เพราะว่าน้ำเพิ่งจะลดมื้อนี้คือ พอได้เห็นข้าวคือมื้อที่สองนะครับ ก็ถ้าบ่มีฝนตกลงมาสักอาทิตย์หนึ่งก็คือข้าวก็น่าจะเริ่มตั้งโตคืนสภาพได้นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งในเตาใหญ่ของผมนะครับ ยังมีถ่านอยู่หั่นหลงเหลือหลายพอสมควรครับ นี่คือสภาพภายในเตานะครับ คือถ่านที่ยังอยู่ในนี้มีบ่ต่ำกว่า 25 กระสอบนะครับ เพราะว่ามันเป็นเตาขนาดใหญ่ครับ เตาขนาดใหญ่ผมเผามาเฉลี่ยแล้วก็คือ 30 กว่ากระสอบนะครับ ผมเอาออกได้น้อยเดียวนึงครับ 30 กว่าเกือบ 40 แล้วครับ แต่รอบนี้ไม้ใหญ่มันหลายก็น่าจะถึง 40 นะครับ ผมเอาออกไปได้แค่ 10 กระสอบเองนะครับ เดี๋ยวเบิ่งนะครับ ก็มีความชื้นกัดผนังเตาด้านนั้นก็พังลงมาแล้วครับ แต่ถ่านตัวนี้ก็คือ จักยามใดสิแล้วออกครับ เพราะว่าหนึ่งฝนตกเล็งซะเหลือเกินครับ แล้วน้ำยังขังอยู่ในเตาอยู่ครับ เพราะว่าน้ำท่วมสูงครับ เนี่ยครับ น้ำท่วมถึงปากปล่องจุดเตานะครับ มันก็เลยเข้าไปด้านในได้ครับ แล้วน้ำท่วมสูงก็คือความชื้นมันซึมผ่านดินอยู่ครับ ซึมผ่านดินเข้าไปเฮ็ดให้ภายในเตามีความชื้นมันเปะนะครับ เบิ่งนะครับ ก็นี่แหละครับเหตุผลที่ผมบ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ เกี่ยวกับการเผาถ่าน การหาวิธีหาเทคนิคดีๆ มาแนะนำพี่น้องเกี่ยวกับการเผาถ่านนะครับ แต่ผมก็เดี๋ยวหาเฮ็ดอย่างอื่นครับ เกี่ยวกับการใช้พลังงานทางเลือกเฮาให้กับพี่น้องชาวเกษตรกร พี่น้องที่ยังใช้ฟืนใช้ถ่านเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการประกอบอาหาร ในการใช้เชื้อเพลิงนะครับ ก็เดี๋ยวจั่งติดตามกันต่อไปครับ แต่ว่าก่อนจากกันมื้อนี้ก็ผมขอฝากช่องคอคนเอาถ่านไว้แหน่เด้อครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนที่จะหาความรู้ดีๆ มาให้พี่น้องเบิ่งครับ ก็ขอฝากนะครับ มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ